โอเคค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ หน้าปิงก็หน้าสดเหมือนเดิมเนาะ อันนี้คือลงสกินแคร์แล้วเรียบร้อยนะคะ โทนเนอร์อะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันที่นางเอกของเราวันนี้นะคะ เป็นนี่เลย เป็นตัวของ winkwhite นะคะ W Sunscreen นะคะ เป็น W Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ นี่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆ บอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ปกป้องพร้อมบำรุงผิวเนื้อครีมบางเบา เกลี่ยง่าย คุมมัน ไม่ทำให้เกิดคราบระหว่างวันนะคะ ทาแล้วหน้าใสฉ่ำวาวทันที ไม่ผสมรองพื้น ไม่อุดตัน ป้องกันผิวได้จากทั้งรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ซึมลงสู่ผิวรวดเร็วไม่เหนอะหนะนะคะ แล้วก็อ่อนโยนต่อผิวไม่เกิดการระคายเคืองด้วย โหดีมากเลยนะ นี่นะคะ ลักษณะกล่องเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่าว่าด้านในเป็นยังไงนะคะ ปกติเขาจะมีพลาสติกซีลมาเนาะ อันนี้เป็นแกะแล้วเมื่อวานนะคะ ด้านในนี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะมีนี่ด้วยนะคะ เป็นตัวของคำอธิบายของผลิตภัณฑ์นะคะ ว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะ แล้วก็วิธีใช้อะไรต่างๆเนาะ อ่ะลืมบอกราคาไปเลยนะคะ อันนี้ตัวของ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ กันแดดนี่ เป็นหลอดไซส์นี้นะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร หลอดน่ารักมาก ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อืม เป็นตัวนี้นะคะ ก็คือมีน้ำหนักเบานะคะ สามารถพกพาได้สะดวก คือใส่กระเป๋าถือเราได้เลยอะ่ะ เออ เดี๋ยวมาลองเนื้อกันดีกว่านะคะ ว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไง เป็นฝาหมุนๆแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาลองเนื้อให้ดู ชื่อ นี่นะคะ เป็นเนื้อแบบนี้เนาะ นี่นะคะ เป็นเนื้อใสสีขาวใสๆเนาะ แต่ว่าพอทาไปบนผิวเราเขาจะไม่มีสีเนาะ โอ้ เดี๋ยวมาดูว่า โอ้โห เพื่อนๆในกล้องจะเห็นความเงาไหมคะ เออ เขามีความเงาจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาทาลงบนผิวเราเลยดีกว่านะคะ มันจะแต้ม เดี๋ยวลองฝั่งนี้ก่อนเนาะว่าความแตกต่างระหว่างสองฝั่งนะคะ เป็นยังไง เข้าไปใกล้ๆค่ะก็คือใช้ไม่ต้องเยอะเลยอะค่ะ เพื่อนๆใช้ปริมาณปกติที่ใช้กันเลยก็คือประมาณบีบหนึ่งนะคะ เขาเรียกไงอะ เออ บีบครั้งเดียวพอ นี่นะคะทาไปแล้ว ความรู้สึกที่ทาลงครั้งแรกเนาะปิงจะรู้สึกว่าเขาจะมีความนี่นะไม่เหนอะหนะเอออันนี้ไม่เหนอะหนะเลยแล้วซึมลงผิวเร็วมากนะคะ ซึมลงผิวเร็วมากแล้วก็รู้สึกว่า เออหน้ามันเงาขึ้นอะ เขาเรียกนะฉ่ำอ่ะเหมือนมันเล่นแสงมากขึ้นนะคะ เออ นี่นะคะข้างนี้คือข้างที่ลงไปแล้วนะคะข้างนี้ยังไม่ได้ลง กลิ่นหอมอืมอย่างแรกที่สัมผัสได้คือกลิ่นหอมนะคะเนื้อบางเบาไม่หนักหน้าเนาะแล้วก็ ทาลงไปแล้วผิวมีความวาวขึ้นนะคะเล่นแสงมากขึ้น ดีเดี๋ยวทาอีกข้างกันเลย หรือใครที่นะคะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วแล้วสั่งมาใช้แล้วนะคะมาคอมเมนต์ feedback กันได้เนาะว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ พอเนี้ยปิงเพิ่งมีเวลาได้ลองนะคะ ทาเป็นแบบนี้ แล้วผิวมีความเงาขึ้นจริงๆอ่ะ เออ ชอบชอบ ซึมไวมากนะคะแล้วก็ ไม่ทำให้ผิว drop อะทำให้ผิวใสขึ้น อืมดีมาก ไม่เหนอะเลยนะคะ อืม ไม่มีความเหนอะใดๆเนี่ยซึมแล้ว เออหน้ามันสว่างใสขึ้นจริงๆ เดี๋ยวมาเรามาอ่านอันนี้กันดีกว่านะคะว่าเขามีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะ มี camellia flower นะคะ magnolia flower aloe vera lotus flower natural pearl extract นะคะ บอกว่าไม่อุดตันไม่มีพาราเบนนะคะแล้วก็ไม่ผสมรองพื้นเนาะ ดอกคาเมเลียนะคะ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบและช่วย boost การสร้างคอลลาเจนของผิวแล้วก็กักเก็บน้ำบนผิวเนาะดอกแมกโนเลียนะคะช่วยลดการแพ้การอักเสบเพิ่มความแข็งแรงให้แก่ผิวนะคะว่านหางจระเข้ปกป้องผิวบรรเทาอาการแสบร้อนเมื่อต้องออกแดดเป็นเวลานาน ดอกบัวหลวงนะคะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดช่วยชะลอการเจริญของเม็ดสีเมลานินได้นะคะสารสกัดจากไข่มุกธรรมชาติ ควบคุมไขมันบนใบหน้านะคะเสริมการสร้างเซลล์มีสารต้านอนุมูลอิสระเนาะ สุดมานะคะนี่หนึ่งกล่อง ยี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ว่าเป็นโดยส่วนตัวนะชอบไซส์มันเลยนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ เขาเป็น เขาเรียกอะไรนะ เออเป็นผลิตภัณฑ์ที่พกพาง่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแตกจะเสียหายระหว่างการเดินทางเลยนะคะ ขึ้นเครื่องบินได้พกไปไหนก็ได้คือ คือดีไซส์กำลังดีนะคะทำไซส์มาค่อนข้างดี เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันต่อเลยดีกว่านะคะ วันนี้พิงจะแต่งลุคธรรมชาติเนาะ เราก็ธรรมชาติทุกคลิปนะคะ วันนี้จะเปลี่ยนมาบ้างปกติจะแต่งโทนส้มโทนอิฐใช่ไหมวันนี้จะลองมาแต่งโทน ชมพูดูบ้างนะคะว่า ผิวแบบนี้ชมพูจะรอดไหมนะคะ โอเค แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เรามารีวิวอีกรอบนึงนะคะ ของกันแดดกับการแต่งหน้าเนาะก็คือ ปิงรู้สึกว่าแต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็พวกคอนซีลเลอร์อะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะติดทนขึ้นนะคะ ติดหมายถึงยังไงนะ มันจะเนียนขึ้นด้วยความที่ผิวหน้าเรา เบลอรูขุมขนไปแล้วใช่ไหม แล้วก็มีความวาวขึ้นมาหนึ่งระดับแล้วนะคะ ก็จะแต่งหน้าง่ายขึ้น สังเกตว่านี่ไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ เออ คือหน้ามีความเงาเลย ไม่ได้ อันนี้คือไม่ได้รองพื้น ไม่ได้ ไฮไลท์เลยอ่ะ เออ หน้าแบบ วิ้งวับมาก ชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะอยู่ได้ระหว่างวันจะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ คือที่จริงวันนี้ปิงไม่ได้ไปไหนหรอก แต่ว่าแค่อยู่ในบ้านนะคะ เดินออกไปนอกบ้านเนี่ยแดดขนาดนี้นะคะ ก็คือ เหงื่อเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปเดินมาเพื่อพิสูจน์นะคะ ว่ากันแดดตัวนี้ จะคุมมันได้นานขนาดไหนนะคะ แล้วก็เวลาอยู่กลางแดดเนี่ย เวลาใช้ชีวิตปกติประจำวันนะที่ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์แบบนี้นะคะ เขาจะมีปฏิกิริยาต่อหน้าเรายังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคะ อีกทีหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวอีกทีหนึ่งก็สักห้าโมงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวปิงจะมาถ่ายให้ดูว่าหน้าตอนห้าโมงนะคะ มีลักษณะเป็นยังไง แล้วก็จะมา รีวิวกันอีกทีนะคะ ว่ากันแดดตัวนี้เหมาะกับเราหรือเปล่านะคะ อ่า อันนี้เป็น finish look นะคะ อ๋อ อันนี้คือถ่ายกลางแดดให้เพื่อนๆดูนะ นี่นะคะ หน้าก็จะมีความ เงาเงาโกลโกลมากชอบนะคะ มองข้ามบ้านที่ มีรอยอารยธรรมไปนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนเย็นให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าสภาพหน้าเราเป็นแบบไหนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สามโมงสี่สิบสามนะคะ เมื่อกี้เราแต่งหน้าเสร็จตอนสิบเอ็ดโมงกว่าๆใช่ไหม ก็ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือ อยากให้ดู อันนี้ก็คือมันยังไม่ได้ซับหน้าอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ซับหน้า ไม่ได้แต่งเพิ่ม ไม่ได้เติม ไม่ได้สนใจมันเลย เอาง่ายๆ แล้วก็ระหว่าง สี่ห้า ชั่วโมงนี้นะคะ ก็คือปิงจัดห้อง ตลอดเลยนะคะ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็คือเหงื่อออกอะไรเยอะแยะมาก แล้วก็รอเหงื่อแห้งนะคะ ไม่ได้ซับไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็ เขาก็มีความ ฉ่ำๆมันๆนิดหน่อยนะคะ ตรงจมูกนี่ก็ตรงทีโซนก็มีนิดนึงนะคะ ถือว่าไม่เยอะมากนะ เพราะว่าปิงใช้แรงงานเยอะจริง ใช้ทิชชู่นะคะ ซับฝั่งนี้แล้วเนาะ ก็จะเห็นได้ว่านี้ก็จะมีความมันๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ซับออกก็คือ ไม่ได้มีความมันแล้วนะคะ แล้วซับฝั่งนี้ ก็ก็จะ แมทขึ้นนะคะ ตอนนี้ เป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้คือหลังจากที่อยู่ในบ้านนะคะ นี่คืออยู่แต่ในบ้านแบบไม่เปิดแอร์เนาะ เปิดแค่พัดลมนะคะ เขาก็ หน้าก็มีความ glow glow หน่อยนะคะ ก็ถือว่ายังไม่มันนะทุกคนเดี๋ยวซูมให้ดู นี่นะคะ ก็มันก็จะมีความ นี่เลยนะ น้ำมันออกมานิดนึงนั่นแหละค่ะ แต่ว่า ไม่เยอะนะ อันนี้คือหลังจาก ซับหน้าไปตอนสามโมงกว่าๆนะคะ ซับหน้าด้วยทิชชู่ไป ก็ไม่เยิ้มนะ ไม่เยิ้มเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกถึงความมันความเหนอะหนะอะไรเลย จี นี่ ก็ถือว่า คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปนะคะ หลอดนั้นสองร้อยเก้าสิบก็ โอเคนะ ใครกำลังตามหากันแดดอยู่นะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ หลายคนอาจจะถามว่า อ้าวเราสั่งซื้อได้จากไหนอะไรยังไงนะคะ ก็คือบอกตรงนี้เลยว่า ปกตินะคะปิงเป็นตัวแทนขายของแบรนด์ winkwhite อยู่แล้วนะคะแต่ปิงจะขายเป็นลายพวกเครื่องดื่มซะมากกว่านะคะ เป็นกาแฟช็อกโก้ไฟเบอร์นะคะ เป็นเอสอะไรประมาณนั้นเนาะ พวกลายลายครีมเซรั่มกันแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปิงไม่ได้ปิงไม่ได้เน้นขายทางนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นตัวของกันแดดเนี่ยค่ะ เขาเพิ่งออกมาเลย แล้วก็ปิงเพิ่งสั่งมาเพิ่งได้ใช้เองตอนนี้นะคะ ก็คือยังไม่ได้เริ่มขายนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งกับปิงได้เลยนะคะ สามารถ add IG นะคะ follow IG แล้วก็ direct message ได้เลยนะคะ เนาะแล้วเดี๋ยวปิงจะขึ้นชื่อ IG ปิงให้พร้อมกับชื่อ IG ร้านนะคะ เผื่อใครสนใจไปดูรีวิวอะไรก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามดูถึงตอนนี้เนาะยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะคะ